อัดดีนุนนาซีฮะ เข้าเวลาละหมาดอิชา 1 ทุ่ม 50 นาที ปฏิทินสากล วันพฤหัสบดี วันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 คริสตศักราช 2020 ปฏิทินอิสลาม เป็นวันศุกร์ที่ 15 เดือนรอมฎอน อพยพศักราช 1441 และแล้วเราก็ได้ถือศีลอดผ่านมาครบ 14 วัน ครบ 14 วันและเห็นไหมแป๊บเดียว เดี๋ยววันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคมเนี่ยเดือนนี้แหละเขา ทาง จุฬาราชมนตรี เขามีคำสั่งประกาศให้ดูจันทร์เสี้ยว เรียกว่าฮิลาลนะจันทร์เสี้ยว นะในพอวันศุกร์เนี่ยตะวันลับขอบฟ้าเนี่ยวันศุกร์เอาสากลก่อน นะวันศุกร์ ที่ 22 เดือนพฤษภาคมนี่แหละ พอดวงอาทิตย์ตกถ้าเราเห็นจันทร์เสี้ยวแปลว่าวันเสาร์ที่ 23 นี่เป็นวันอีดอยู่กับบ้าน <laughs> เป็นวันอีดอยู่กับบ้านตอนนี้เขาอนุญาตแล้วนะ บางที่ทางแถวอะไรนครศรีธรรมราชหรืออะไรเนี่ยเขาอนุญาตให้ละหมาดวันศุกร์แล้วนะ มึงไว้ใจไอ้เชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมันสวยนะโอ้โหเวลาเขาขยายให้ดูเนี่ย สีมันสวยมากๆนะเชื้อมันเนี่ย แต่ว่าพิษมันร้ายนะสวยไว้ใจไม่ได้เขาเรียก อันตรายนะครับนะเวลามันมาแล้วก็หายไปแล้วก็มาอีก เขาบอกว่าอีก2 ปีนั่นแหละโอ้ อีก2 ปีนั่นแหละก็เตรียมไว้เถอะ <coughs> ก็พังพินาศย่อยยับกันไปหลายหมู่เหล่าละ แต่ไม่เป็นไรผู้มีอีหม่านอยู่ได้ เพราะที่อยู่ที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ใต้ดินน่ะ บนดินนี่อยู่ไปก่อน โอ้ถือศีลอดนี่อย่างแย่เลยเหมือนกันนะ ถ้าไม่อึดจริงๆไม่ได้นะอากาศร้อน42องศาแบบเนี้ยโอ้โห เอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเราไม่มีห้องแอร์นอนกับเขาอะ อย่าคิดว่านอนห้องแอร์ดีนะ <laughs> อันตรายต่อสุขภาพ ยิ่งมีเชื้อโควิดน้อยๆแล้วมันติดตามช่องแอร์ไปหมดทั้งห้องนั่นแหละ เขาบอกห้องแอร์นี่ตัวแพร่เชื้อดีนักแล ก็นอนอากาศธรรมดามีต้นไม้ไหมล่ะนะนอนใต้ร่มไม้ เอาผ้าชุบน้ำเย็นๆเช็ดตัว หรือไม่ก็ไปซื้อน้ำแข็งมานะเอาผ้าแช่น้ำแข็ง ผืนเล็กๆเล็กๆก็ได้หมุนเวียนเช็ดไป นะไม่กี่ชั่วโมงหรอกนะ เดี๋ยวก็ได้เวลาละศีลอดพอดื่มน้ำเข้าไปมันก็คลายร้อน โอ้ยชัยร้อนนี่ข้าวสักเม็ดยังไม่ได้หยดยังไม่ได้แตะเลย เนี่ยหลายวันแล้วไม่เอานะกินน้ำนะน้ำให้สดชื่นชื่นใจไว้ก่อน เดี๋ยวข้าวค่อยว่ากันตี 3นู่นนะ ต้องอย่างเงี้ย75 โลนี่มันเหลือ70 โลเว้ยเฮ้ยโอ้โหมันแทบไม่น่าเชื่อเว้ย เป็นไปได้มันก็เป็นไปแล้วนะ ไปชั่งมาเย็นนี่70 โลกว่าๆหักเสื้อผ้าออกก็เหลือประมาณ70 โลนะ ก็นี่แหละ <coughs> โลกดุนยาก็ต้องทบทวนกันบ่อยๆอย่าได้ปล่อยปละละเลย คนที่สนใจอิสลามโดยแท้ จะเป็นผู้ที่เข้าใจศาสนาอิสลาม หลายคนแล้วในเฟซเนี่ยแชรอนสอนไปจนกระทั่งมันเข้าใจอิสลาม บอกถ้าอย่างแกเนี่ยมาอ้างมัซฮับมาอ้างครูนู่นครูนี่ นั่นแหละเรียนไปจนลงหลุมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าอิสลามคืออะไร บ้านเรานี่บาลานาตาโอไม่เข้าใจหรอก เขาว่ามาก็เชื่อเลย ทั้งมุกก้อเนี่ยยืนเข้าแถวห่างๆละหมาดกันนะถามว่ามันเป็นสุนนะนบีหรือเปล่า เขาบอกว่าอะไรนะ ภาวะจำยอมเขาเรียกภาวะคับขัน ยืนห่างกันได้ใครเขาบอกมึงนบีเขาบอกภาวะคับขันนะให้ละหมาดตัวใครตัวมันที่บ้าน นะ ถ้าเป็นญะมาอะห์ก็ละหมาดที่บ้าน แต่ถ้าคนเสี่ยง เฮ้ยมึงนี่สาวว่าจะติดโรคนะมึงกลับมาจากอะไรอ่ะอเมริกาไปไกลๆตีนกูหน่อย <laughs> นะมึงอย่ามาละหมาดอย่ามาอ้ากับกูนะเดี๋ยวกูจะบาปด้วยบอกไปเลยถ้ากูให้มึงละหมาดเดี๋ยวกูจะบาปด้วย เพราะมึงเป็นบุคคลสุ่มเสี่ยง นะมึงต้องไปตรวจไปรักษาไปแยกตัวเองอยู่ แต่จะมาบอกงั้นที่บ้านละหมาดเนี่ยคนนู้นคนนี้มารวมกันไม่ติดโรคเหรอ ก็มึงรู้ว่ามึงเป็นโรคนะอิสลามเขาห้ามรวมเขาให้แยกเขาให้หนีโรคเหมือนกับหนีสิงโต คำพูดนบียังชัดเจนอยู่เนี่ย ไม่เข้าใจไม่เรียน เอ้ยไม่เป็นไรละโควิดยืนห่างๆกันกูถามว่ายืนห่างๆกันเนี่ยเชื้อเนี่ยมันไปไกลได้เป็น10 เมตร มึงยืนห่างๆกันเนี่ยถามว่ามึงจะพ้นมันหรือไวรัสโคโรนา แต่ถ้าบ้านเราไม่เลอะเทอะไม่ติดมาจากไหนหรอกสำคัญจะเลอะเทอะเด็ ไปนู่นมานี่ไปอะไรต่ออะไรก็ให้ล้างมือบ่อยๆ เย็นนะซื้อไปสิไม่แพงหรอก ไม่ได้ขวดละหมื่น นายชัยรอนซื้อมาขวดละ250เดี๋ยวนี้มันลดเหลือ150แล้ว พอจะขายไม่ค่อยได้หน่อยก็ลดขวดเท่ากันนั่นแหละ ก็ยังใช้อยู่นะ เราก็จะต้องต่อสู้กับมัน จนกว่าเราจะออกจากร่างของเรานั่นแหละ นะสู้กับศัตรูที่ไม่เห็นตัวเนี่ยสู้กับไวรัสโคโรนาเนี่ย ยากกว่าสู้กับชัยฏอนอีกนะ เดี๋ยวจะว่าเฮ้ยง่ายๆยากเว้ยเฮ้ย จะไปพระโขนงเนี่ย ไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยไปธุระไปรู้มีความจำเป็นต้องไปทางหน่วยงานเขาเรียกตัวหรือว่าเกี่ยวก็ต้องไปชี้เขตมีที่ดินมีอะไรก็ต้องไปเขาเรียกว่า กฎหมายบังคับอ่ะไม่ไปไม่ได้เงี้ยบางคนที่ก็มีเกี่ยวพันอยู่อย่างแครอนเป็นข้าราชการบำนาญบางทีเขาก็เรียกตัว นะหรือว่าหมอนัดหมออะไรเงี้ยเราไม่ไปไม่ได้ เฮ้ยแล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปเนี่ยเสี่ยงไหมวะโอ้เสี่ยง เนี่ยเห็นไหม สู้กับมันเนี่ยยากก็สู้กับชัยฏอนอีก สู้กับชัยฏอนจะยากอะไรล่ะถึงเวลาละหมาดสู้แล้วกูชนะมาแล้วกูละหมาดไปแล้ว ถ้าไม่ละหมาดแล้วก็แพ้มันโดนมันน็อกหงายเลย <laughs> มันบอกกูน็อกมึงอีกแล้ว โอ้มึงโดนน็อกมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วมึงกูว่าให้นับ1ถึงล้านก็ไม่ขึ้นแล้วเฮียนับ1ถึง10เหมือนกับเวทีมวยเลย ไอ้น็อกแบบเนี้ยนับ1ถึงล้านก็ไม่ลุกขึ้นนะนู่นน่ะลงหลุมนู่นแหละ นะอ้าวสู้กับชัยฏอนนี่ง่ายกว่าสู้กับโควิดนะ ไอ้โควิด-19 ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี่ไม่ใช่จะสู้กับมันง่ายๆมันไม่เห็นตัว เพราะงั้นตลาดเนี่ยเขาจะขึงกั้นทำไมล่ะจะมีไอ้อ้วนๆตัวใหญ่ๆนะแหมมันอ้วนจริงๆเขาฉีดไอ้เย็นล้างมือให้ แจรอนแบสองมือเลยมันฉีดเข้าไปตรงกลาง มีตั้งไว้ตรงกลางตลาดอีกขวดฉีดไม่ล้างมันอีกนะ กลับมาบ้านก็ฉีดอีก กันไว้ก่อนเพราะเรามองไม่เห็นมัน เอาละจะตายเพราะมันก็อัลลอฮ์กำหนดก็เรียกว่าอะไรก็ดอก็ดัรนะ ต้องสู้นะ พอละหมาดเสร็จแล้วก็ได้อะไรละละหมาดเสร็จแล้วเนี่ย ก็อัลลอฮ์ให้ผลบุญนะอัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญาแต่ถามว่าเราอะได้ละหมาดแล้วแค่นี้แหละเราได้ละหมาดแล้วได้ยอมกับอัลลอฮ์แล้ว ไม่ต้องไปคิดไกลถึงไหนหรอก เอ้ยกูละหมาดแล้วกูจะถูกหวยหรือเปล่าแสดงว่าซื้อหวยอยู่นะ อย่านะไปซื้อหวยโอ้อัลลอฮ์ฉันละหมาดมา10 ปีไม่เคยขาดขอให้ถูกรางวัลที่1สักทีเถอะ เมื่อไอ้ที่ละหมาดมา10 ปีน่ะเกลี้ยง <laughs> เผาถ้าจดเป็นตัวหนังสือน่ะเหลือกระดาษขาวว่าถ้าพิมพ์ในคอมพิวเตอร์น่ะเรียกคืนไม่ได้เลยมีแต่จอขาวแล้ว นะจะไปล้วงในถังขยะไม่มีลบถาวร นะไปขอดุอาเงี้ยไม่เหลือ นะ ก็เรียนสิศาสนาน่ะเรียน อิสลามไม่ได้ให้เกิดมาร่ำรวยเกิดมาโก้หรูมาแข่งกันเอาเวลาทำบุญแต่งงานใหญ่โตอีกอะโควิดมาสอนมึง <laughs> มึงมันเยอะเกินไป แต่งลูกสาวแค่เนี้ยโอ้โหจะต้องเอาให้นะวีลิสมาราไอ้ซุนนะห์นะตัวดีนะไม่อยากจะพูดนะ ทำเป็นตัวอย่างไว้สิแล้วก็โควิดลงมาเนี่ยมึงจะมาทำอย่างเงี้ย ตำรวจเขาจับนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะว่างูงี้นะเขาจับได้นะกฎหมายควบคุมโรคเนี่ย นะมึงจะมารวมตัวรวมหัวกันอย่างเงี้ยเขาไม่ให้รวม ถ้าถามว่ามันใช้พยานแค่2คนนะ วลีอีกคนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะ นะแล้วก็คนอ่านคุตบะห์คนนิกะห์ คนเดียวกันก็ได้ เปาะมันแต่งให้ ง่ายๆ อะไรว่ามีลูกทั้งคนมีมาได้แต่งลูกแต่งไม่ได้ ก็ไม่มาเรียนซุนนะห์สินะ เรียนซุนนะห์ให้เข้าใจแล้วไม่ต้องกลัวหรอกถูกต้องตามหลักการ นะอัลลอฮ์ให้ผ่าน เนี่ยสำคัญไม่เข้าใจศาสนา เข้าใจศาสนาเนี่ยต้องรู้ที่มาของฮุกกลมแค่นั้นแหละ นะไม่ใช่โต๊ะครูว่านะไว้ตุเซามากอดินอันอะไรนะ ไว้ตุเซา รอมฎอนลิลลาฮิตะอาลาเมื่อก่อนชรอนทองสเปรี้ยเลยสมัยคู่มือมุสลิมเล่มสีฟ้าตวนฮัจญีอับดุลการีมหมุดประเสริฐโอ้โหท่องอุซัลลีฟัรดอลมักริบิสลานะไวตุรับอัลฮะดะซิลอักบรีอันยามีอินบะดานีฟัรดอลลิลลาฮิตะอาลาโอ้ยมันมีคำกล่าวก่อนเนียดทั้งนั้น พอเรียนไปเรียนมาโกหก <laughs> ไอ้พวกที่โกหกสอนศาสนาแบบโกหกก็มันโกหกต่อๆมาจนเชื่อไงว่าใช่ อันนี้ต้องมาทำความเข้าใจก็เลยมีบทล้อเลียนนะไว้ตูนะไว้ตันหุงข้าวไม่ทันตะวันแดงโร่ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนาฬิกาปลุกไม่มีใช้กันหรอกอยากจนจะไปซื้อที่ไหนล่ะ นะอาศัยวัดดวงเอาแต่คนแก่ๆนะเขาตื่นเอาอย่างโตสาย5 ทุ่มกินแล้วสะโฮ 5 ทุ่มครึ่งโตสายขึ้นมาก็แก้วกินสะโฮแล้วก็กลัวพลาด นะนาฬิกามีดูกันที่ไหนแล้วสมัยก่อนบ้านไหนมีนาฬิกาแจ๋วแล้ว ดูตะวันนะอ่ะ ว่าไม่ได้อบรมกันหลายวันไม่ได้อัดดีนุนนะซีฮะหลายวันแล้วเพราะไม่ไหวมันแย่วันนี้ก็ฝืนๆเอานะวะซัลลัลลอฮุอะลานบียีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะซอบิฮิวะซัลลัม